เช่นเดียวกับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับได้เสริมสร้างประสิทธิภาพการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหลังจากที่รับนโยบายจากนายกรัฐมนตรีและก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ นายภัคพงศ์ทวีพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการร่วมการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติในการติดตามและเตรียมการป้องกันแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มโดยประชุมทางไกลผ่านจอภาพณศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับได้กล่าวถึงจังหวัดเพชรบุรีได้สานนโยบายทางรัฐบาลด้านการบริหารจัดการน้ำทั้งในภาวะปกติและเตรียมความพร้อมหากเกิดวิกฤตฉุกเฉินภายใต้แผนเผชิญเหตุบรรเทาสาธารณภัยซึ่งได้กำชับไปยังทุกหน่วยงานนะครับประสานการติดตามรายงานพยากรณ์อากาศเตรียมการทุกทางเพื่อรับมือต่อสถานการณ์ในช่วงของฤดูฝนนี้เช่นการเตรียมความพร้อมเรื่องของกระสอบทรายนะครับหากเกิดภาวะน้ำหลากรวมไปถึงเร่งแก้ไขสิ่งกีดขวางทางน้ำการขุดลอกคูคลองพร้อมสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับชาวบ้านการป้องกันผลกระทบที่อาจจะส่งผลถึงความเดือดร้อนหากเกิดเหตุฉุกเฉินสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะครับ